ต้องบอกว่าออกมาเคลียร์ดราม่ากันชัดๆนะคะ หลังคุณเอกชัย ศรีวิชัยค่ะ นั้นได้ออกมาเคลียร์ชัดค่ะ ปมที่โพสต์ซัดลิเกตะกวด เจอด่าหิวแสงแล้วก็ได้เคลียร์ปมนะคะ ที่ว่าอาแขนรับนุ่นดำดง ที่เพิ่งออกจากคณะของศรรามน้ำเพชรมาหมาดๆค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะคุณเอกชัยค่ะ ก็ได้มารายการคุยแซบโชว์นะคะ ซึ่งครั้งนี้ค่ะเขานั้นก็ได้ควงลูกชายบุญธรรมนะคะ อย่างนีโน่แน็กกี้พระเอกลิเกคณะสองเทพบุตรสุดที่รักมาด้วย โดยงานนี้ค่ะคุณเอกชัย ศรีวิชัยค่ะ ก็ได้พูดถึงปมโพสต์ลิเกตะกวดว่าหมายถึงใคร โพสต์แบบนี้เนี่ยไปแขวะใครหรือเปล่า โดยเอกชัย ศรีวิชัยค่ะ ก็ได้กล่าวว่าเอาจริงๆ หลายสำนักโยงเรื่องนี้ไปใส่เรื่องนั้น จะให้เราทะเลาะกันให้ได้ เหตุการณ์จริง ๆ คือคุณพ่อแหวงเป็นลิเกภาคเหนือจังหวัดพิจิตรผมบอกลูกตลอดว่าเวลาท่านเป็นปูชนียบุคคลเนี่ยท่านเป็นลิเกกลอนสดในประเทศไทยคิดว่าเป็นอันดับหนึ่งเป็นพระเอกถึงอายุ 70 ปี ทุกวันนี้ท่านก็ยังเล่นลิเกอยู่โดยไม่ต้องมีกลอนมาก่อน เป็นคนเดียวในประเทศไทยที่เก่งมากๆ วันนั้นเนี่ยท่านไปงานไหว้ครูแล้วเชิญท่านไปบนเวทีท่านก็โดนกลอนสดอธิบายว่าคนเราเนี่ยเวลามาจากไหนเนี่ยต้องมีครูบาอาจารย์อย่าอวดว่าตัวเองเก่ง ก็นั่นแหละคำว่าลิเกตะกวด อย่าอวดเก่ง คุยว่ากูเก่งมันน่าอาย ซึ่งก็มีคลิปพ่อ ผมก็โพสต์ไว้ในคอมเมนต์ว่าเนี่ยคือที่มาของคำนี้อยู่ข้างล่าง แต่คนในประเทศไทยเนี่ยทำไมถึงไม่อ่านกัน เขาอ่านแค่นี้เนี่ยก็ด่าแล้วจากนั้นนะคะพิธีกรก็ถามต่อค่ะว่า อาจจะเป็นเพราะว่ากำลังมีกระแสข่าวที่นุ่นดำดงเนี่ยจะย้ายมาคณะของสองเทพบุตรสุดที่รักหรือเปล่า ซึ่งคุณเอกชัยนะคะก็ได้กล่าวว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ผมมองว่าลิเกด้วยกันเองเนี่ยมันต้องรักกันเหมือนมโนราหนังตะลุงหมอลำศิลปินเราเนี่ยจะต้องรักกันจับมือเนี่ยต้องปัดความริษยาอาฆาตออกจากกันต้องช่วยกัน อย่างสองคนนี้ออกมาจากคณะของศรรามเนี่ยอันดับแรกที่พ่อสอนลูกหนึ่งก็คือต้องนึกถึงบุญคุณ ต้องยกไว้เหนือหัวเลย แต่วิธีของเราเราจะเล่นแบบไหนทำอะไรยังไง เราต้องเกิด เราต้องเล่น เราเป็นพี่น้องก็จริง แต่บนเวทีเราต้องปล่อยเพราะเราเป็นนักแสดง เวลามีกระแสอย่างน้องนุ่นเนี่ย การที่เขาออกมาเป็นเรื่องอะไรเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่เกี่ยว แต่ถ้าเกิดเขาเข้ามาอยู่กับเราเนี่ยมาสร้างกัน ก็บอกว่ารับเลยลูก แล้วเมื่อพิธีกรถามต่อนะคะว่าได้คุยกันหรือยัง ด้านของนีโน่ค่ะก็ได้กล่าวว่าน้องเนี่ยกลัวกระแสดราม่ามาถึงพวกเรา ก็เลยไม่อยากเล่นลิเกตอนนี้ แต่ล่าสุดเนี่ยได้คุยกันแล้ว คนที่ไม่ชอบเรายังไงก็ไม่ชอบเราอยู่วันยังค่ำเราควรมาสร้างงานศิลป์ต่อไปให้คนที่รักเราแล้วก็ support เรา น้องก็เลยมีพลังมากขึ้น น้องก็เลยบอกว่าโอเคพี่งั้นเดี๋ยวหนูไปเคลียร์งานที่เหลืออยู่ตอนนี้ว่างเมื่อไหร่เนี่ยจะมาทำงานร่วมกัน ก่อนที่นีโน่นะคะจะได้ฝากว่าเร็วๆนี้แหละครับ อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับหลาย ๆ กลุ่ม ได้พูดคุยกับน้องแล้วขอให้ทุกคนรักแล้วก็สนับสนุนพวกเราก่อนที่เอกชัยนะคะจะกล่าวทิ้งท้ายว่าพูดไว้ก่อนนะ เราเนี่ยล้างบ้านรอแล้วก็จริง แต่เราเนี่ยก็ต้องรอเจ้าสาวด้วยนะ ถ้าเจ้าสาวเขาไม่มาเนี่ยเราก็ว่าอะไรเขาไม่ได้นะ ก็ถ้าเกิดเขาเลือกไปตรงไหนเนี่ยก็ให้เกียรติน้องแต่ทั้งนี้นะคะ เราก็คงต้องจับตามองกันต่อไปค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ นุ่นเนตรชนกหรือว่านุ่นดำดงเนี่ยนั้นจะตัดสินใจมาร่วมงาน แล้วก็มาอยู่กับคณะสองเทพบุตรสุดที่รักหรือไม่ค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ